สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำเดือนกันยายน 2564 นะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิป แก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้สัมภาษณ์ถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในเดือนเกิดของคุณนี้จะเป็นอย่างไร ยังไงต้องสุขสันต์วันเกิดชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ด้วยนะคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ ก็ ต้องบอกว่าในเดือนนี้นี่มันเป็นเดือนที่ ต้องบอกว่าเดือนนี้ชาวราศีกันย์คุณมีเรื่อง หลายๆอย่างให้คุณต้องคิด แล้วก็ตกตะกอนในเรื่องของความรู้สึกแบบ เยอะมาก รวมไปถึงในเรื่องของการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วย แล้วการตัดสินใจเนี้ยมันเป็นการตัดสินใจที่มันสำคัญมากๆ มันหมายถึงความเป็นความอยู่ความรัก รักไม่รัก เลิกไม่เลิก มันเป็นช่วงเดือนที่สำคัญแล้วก็วิกฤตที่สุด ในเดือนเกิดของคุณเลยทีเดียวเชียว มันมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ มันมีเรื่องให้คุณต้องคิด แล้วก็ มันต้องจมอยู่กับมันอะแล้วก็ค่อนข้างแบบตัดสินใจไม่ได้ด้วย ในบางครั้งคุณอาจจะรู้ว่าคุณควรทำอย่างไร แต่ลึกๆ คุณก็มีความรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมมันถึงต้องเป็นคุณด้วย ที่แบบ เป็นฝ่ายที่ต้องเลือก เป็นฝ่ายที่ต้องตัดสินใจ ทำไมชีวิตคุณนี่ไม่เคยแบบได้อะไรมาอย่างเรียบง่ายเลย จะได้อะไรมาแต่ละอย่างนี่คือต้องแลกมาด้วยแบบ ความเหน็ดเหนื่อย ความแบบ สารพัดกว่าจะได้ แล้วเวลาได้ก็ได้แบบครึ่งครึ่งกลางๆ จะขึ้นสุดก็ไม่สุด จะลงสุดก็ไม่สุด มันลุ่มลุ่มดอนดอนยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก ในพื้นชะตานะคะ หากเป็นเรื่องความรักก็คือคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ว่าคุณจะแบบมีแฟนดีไหม หรือคุณจะโสดต่อไปดี เพราะคุณมีความรู้สึกว่ามี ก็เหมือนคุณแบบ ไม่มีก็เหมือนกันอะเพราะว่าคู่ของคุณอาจจะไม่ได้ช่วยตัดสินใจหรืออาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา หรืออาจจะไม่ได้มีบทบาทอะไรในชีวิตของคุณเลยแม้แต่น้อย มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอ้าว แล้วอย่างนี้ความยุติธรรมสำหรับคุณมันอยู่ตรงไหน ความชัดเจนแจ่มแจ้งในเรื่องของความรู้สึกของคุณ มันจะต้องอยู่ยังไงในความเป็นจริง คุณเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคมากนักในเรื่องนี้ คุณพยายามหลายต่อหลายครั้ง ที่จะให้แบบทุกๆอย่างมันดีที่สุดในรูปแบบที่คุณ คิด แล้วคุณก็ทำมันอย่างดีมาโดยตลอด แต่บางครั้งบางเวลา มันอาจจะดีสำหรับคุณ แต่มันอาจจะไม่ดีสำหรับเขาก็ได้ เรื่องราวมันถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ว่า คุณไม่สามารถพึ่งพาได้เท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตาม มักจะต้องเป็นคุณเสมอที่ต้องตัดสินใจแล้วก็ คิดหาแนวทางในทุกๆครั้งเสมอมานะคะ แก้วขอไพ่หน่อยสิคะ ไพ่ต้องการบอกอะไร ชาวราศีกันย์ลัคนากันอีกไหมเกี่ยวกับความรักที่ว่า เหมือนมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณแบบ ต้องตัดสินใจอ่ะแล้วก็เหมือนแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แก้วขอไพ่หน่อยสิคะ ไพ่ต้องการบอกอะไร อัศวินถือถ้วย Knight of Cups 1เหรียญ The Judgment แล้วก็สี่ถ้วย บางครั้ง ชาวราศีกันย์ก็ต้อง เรียนรู้ที่จะ move on จากบางสิ่งบางอย่างที่มัน ไม่มีผล ต่อความรู้สึก หรือจิตใจของคุณ บางครั้งมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องออกมาจากจุดที่ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยกับคนคนหนึ่งที่ คุณใช้คำว่ารักกับเขา แต่เขาไม่เคย ดูดำดูดีคุณเลยในช่วงระยะเวลานี้ ทั้งที่คุณต้องการเขามากที่สุด แต่เขากลับเป็นคนที่ทำร้ายคุณมากที่สุด แล้วก็ผลักไสไล่ส่งคุณอย่าง เลือดเย็นแบบสงครามเย็น แบบนิ่งๆ แต่มีผลต่อความรู้สึกของคุณเป็นอย่างมาก เป็นเดือนเกิดที่คุณเหน็ดเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงความท้อแท้สิ้นหวัง กับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ด้วย ไพ่จึงแนะนำว่าอยากให้คุณก้าวออกมา คุณตัดสินใจไม่ผิด นะคะ ถ้าคุณคิดจะก้าวจริงๆ คุณก้าวออกมาได้เลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมัน ถ้าพูดตรงๆก็คือมันไม่เกิดประโยชน์ค่ะที่คุณจะอยู่ต่อไป เพราะว่า มันอยู่ต่อมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยอ่ะ มันเดิมๆอ่ะนะคะ แล้วก็ ต้องตัดสินใจแล้วก็ต้องแก้ปัญหาเพียงลำพังด้วยนะคะ นะ แค่ขอไพ่หน่อยสิคะ ถ้าในเมื่อไพ่เปิดมามีคู่กรณีขนาดนี้ แก้ขอไพ่หน่อยสิคะว่า ตอนนี้คนของคุณรู้สึกอย่างไร เหตุใดเล่า เขาจึงไม่ช่วยคุณเลย ในทุกๆเรื่อง ในตอนนี้ทั้งที่คุณ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ต้องการมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจหรือการช่วยเหลือแบบทางตรง ตอนนี้เขาคิดยังไงกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อยู่คะ แก้ขอไพ่ด้วยค่ะ เด็กถือดาบ 6เหรียญ เด็กถือไม้เท้า เขาก็พร้อมไปเหมือนกันนะเนี่ย 7เหรียญ แล้วก็ The Empress ตลกดีเนาะ คือ การที่เขาไม่ช่วยอ่ะ เขาคิดว่าเขามีเหตุผลมากพอ เพราะในช่วงเวลานี้ ทุกคนล้วนแล้วแต่ต้อง รักตัวเอง และก็ช่วยตัวเองเป็นหลัก ในตอนนี้เขาไม่ได้แคร์นะ ถ้าชาวราศีกันย์จะบอกเลิกเขาหรือจะต้อง แยกย้ายกันไป เขาไม่ได้หมาย เขาไม่ได้รู้สึกแบบ เครียดหรือกังวลอะไรมากขนาดนั้น เลิกก็คือเลิก แยกย้ายก็คือแยกย้ายเขายอมรับได้และเขาก็โอเค เพราะเขามีความรู้สึกว่าตัวเขานั้นค่อนข้างมีค่า แล้วก็เพียบพร้อมในทุกๆด้านด้วยซ้ำไป อาจจะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องมาทนชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์หรือ จะต้องมาช่วยแก้ปัญหาอะไรทั้งสิ้น เพราะในตอนนี้ตัวเขาอาจจะมองว่าตัวเขาก็มีปัญหามากพออยู่แล้ว ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมา support ใคร แม้กระทั่ง ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เองที่เป็นคนรักของเขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้คือการพยากรณ์ทั่วไปนะ อย่าโกรธหมอแก๊ปนะคะ แก๊ปก็อ่านตามหน้าไพ่เนอะนะคะ เรามาดูกันสิคะว่า ไพ่พระพิฆเนศ จะมีคำแนะนำอะไรให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักในเดือนนี้ แก๊ปขอไพ่สองใบนะคะ Divine Support เนาะเหมือนชาวราศีกันอยู่ในจุดที่แบบ มันสิ้นหวังสุดๆแล้วอะใบแรกมาแก๊ปก็แบบว้าว และก็ได้ไพ่ Joy บางครั้ง ไพ่ครูพระพิฆเนศแนะนำว่า คำร้องขอของคุณน่ะอาจจะสำเร็จผล แต่มันอาจจะใช้เวลายาวนานสักหน่อยนึง แล้วคนที่จะช่วยชาวราศีกันลัคนากันได้ อาจจะเป็นคนในครอบครัว หรือไม่ก็อาจจะเคยเป็นแฟนเก่า ที่เคยเลิกรากันไปแล้ว ที่ไม่ใช่คนที่ไพ่ขึ้นเมื่อสักครู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่เก่ากว่านั้น แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบ เคยเหมือนจะเป็นรักเอยของคุณในแบบในอดีตอ่ะ เขาอาจจะกลับมาช่วยคุณ แต่ คุณต้องเป็นฝ่าย DIY Support นะ คือคุณต้องร้องขอแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเขาไป แล้วเขาถึงจะเป็นจอยให้กับคุณ คือมีมิตรไมตรีต่อคุณ แบบฉับพลันในแบบที่คุณต้องการเลย นะคะ โอเคสำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย